สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
คือสวยแท้
ติดหูกลางมันก็เลยงาม ติดหู
คันหูกลางนี่งามโลดติคือจังใด
บ่ หูกลางนี่บ่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องซื้อกาวมาติดหูอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยอย่าว่า
อีหลีอุตส่าห์ไปไปเฮ็ดหูกลางมาแล้วก็คือเก่า
เพิ่นบอกว่าคนหูกลางคนมีบุญวาสนา
แม่นบ่
จริง
มันลำบากตอนรวบผมตึงนี่ล่ะ
สิเฮ็ดทรงไหนคะน่ะ
ฮะ
สิเฮ็ดทรงไหนคันจังสิบ่เห็นหู
ต้องทรงติดหูเท่านั้น มันจังสิ
ทรงแบบฟาร่าอย่างนี้เหรอซีฟาร่าอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่ ต้องทำ
มันก็เหมือนนางงามไง
เฮ็ดได้ทรงเดียว
มันแต่ว่าเฮ็ดทรงไหนก็งามเมื่อก่อนล่ะ แต่ว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดทรงนี้ให้นะมันจะเข้ากับสูตรมันว่าสั่น
อะไรนะ
สร้างเพิ่นเฮ็ดทรงนี้ให้มันจะเข้ากับสูตร
แมนอยู่ล่ะ
มันไม่ได้น่าเกลียดเลยมันสวยอยู่
ตื่นเต้นเลยบ่รู้ย่านลองผิด
ฮะ
ย่านลองผิด
อย่าลองผิด
แม่น
เดี๋ยวให้ธนเดชไปติวอยู่ข้าง
เพราะว่าจำจำหัวดนตรีมันไม่ค่อยได้
ๆให้ธนเดชเอิ้นธนเดชไปนั่มันต้องขึ้นไฮโดรลิกไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออนั่นแหละให้เอิ้นธนเดชไปให้มันให้มันนั่นให้มันสับจังหวะให้ ตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นไหม
ตาย อะไรนะ
ตื่นเต้นไหม
มันตื่นเต้นตรงที่ว่า ญาติเขาว่าถึงมองนี่ล่ะ
เออ พี่น้องไข่มุกมาเที่ยวนี้สวยขยี้ใจดี แบบเซ็กซี่แห้ง เพราะว่าแตะกี้น้องมาเขามาน้องเขายังแบบตัวจอยๆผอมๆแหม่แมันบ่ตอนไข่มุกมาตอนนั้นอ่ะผอมๆเด้
ไอ
ตัวหน่อยก็นี่
ตอนนั้นน้อยคักผอมไม่มีเรี่ยวแรง
เอออันนี้แต่อันนี้แบบกลัวกินเพราะมันอ้วนเด้
มัน
คือมันมีน้ำมีนวล
น้ำหนักขึ้นมาประมาณสองกิโลอะน้ำหนักขึ้นสอง
ตะกี้เท่าไหร่
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
ตอนนี้มาประมาณสี่สิบหก
เออก็พอดี
ใช่
พอดีสี่สิบหกนะไม่
แต่บ่มีแอลบ่มีแอล
เอา เออ มันออกเข้าใจโลดเข้าใจโลดทันมันถ้าสมมติมีน้องแล้ว มันที่เอวมันออกอยู่แล้ว
มันมีแอล
อืม
ต้องต้องลงอีกหน่อยนึง
ไม่ถ้าหนูจะทำ L S น่ะทำ L ให้เป็น S ตัว S อ่ะหนูต้องแบบออกกำลังกายตรงเฉพาะเนี่ย
แม่
แต่ว่าเข้าไปขี่ข้าน
ลำเออแม่นลำบากอะขี้คร้านอีกนอนดีกว่า นอนดีกว่าสรุปนอน
ตายขี่ข้าน
อยากจอยก็อยากจอย อยากนอนก็อยากนอนหิวก็หิว
เออ เออ คือกันล่ะกับแม่แม่คือกันแม่ก็ฮู้เด้แม่ก็รู้ได้ว่าเฮ็ดจังไดอั่นจะฟ้องจังสิลดได้ แต่ว่าก็บ่เฮ็ดนอนแม่ว่ามันเสียเวลานอนพักผ่อนอีหลี
นอนดีกว่า
เอาที่ตัวเองไม่เหนื่อยดีกว่าจังซี่แหม่
ใช่
เอาแต่มันสิเป็นแต่ท้องสินะ
แม่
แต่ว่าบ่ได้เด้ไข่หมูถ้าสมมติว่าอายุเยอะอายุมากขึ้นน่ะ มันจะเอาไม่อยู่ หนูต้องทำแต่ตอนนี้เลย
เออต้องให้ก่อน
หนูต้องทำหนูต้องลดตั้งแต่ตอนนี้เลย
มัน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 เป็นแค่ เป็นแค่ส่วนนี้เด้อไง
แม่นกับแม่นนั่นแหละหนูคือซ้ำมันมาท่านได้เป็นหลายแม่คืออายุหลายขึ้นมานี่แล้วบ่พอผ่านเฮามาทำงาน มันคักก็นี่อีกแบบนี้นี่แล้วมันมันจะเป็ด
ต้องไปต้องไปฉีดโบท็อกซ์ที่โพ
ว้ายอย่ามาฉีดโบท็อกซ์ตัวสัว
ฉีดโบท็อกซ์ที่โพ
อย่ามาฉีดโบท็อกซ์เถอะยาน เอาแตหนากับพ่อล่ะ
ยังไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์หนาเลย
อืม
ไปฉีดตรงนี้แล้วให้มันยกหนาขึ้นหน่อยนึงเนาะได้เลย
ได้ได้ไม่หน้าหนูมันไม่ได้ใหญ่ไง ตรงกลางมันก็ไม่ได้ใหญ่
ไม่ได้ใหญ่มาก
มันไม่ได้ใหญ่
ต้องไปต้องไปเติมเติมไขมันหน้า
หนูจะไปเห็ดแม่บอกว่าจะไปเห็ดถอดไขมันอีหลีเวลาเขาอ้วนมาเนี่ยมันสิคุม
หรอ
ตรงแก้มตรงอะไรมันจะแม่เห็นเยอะแล้ว เห็นคนที่เขาไปเห็ดอันเนี้ยเติมฟิลเลอร์ เติมไขมันอะไรพวกเนี้ย มันจะดูดีมากตอนตอนที่ทำครั้งแรกใช่ไหมเพราะว่าหน้าตอบ แต่พอสักพักถ้ามันอ้วนน่ะ แก้มแบบ มันหลายแหมมันมันอวบภูมิมาเนี่ยมันบ่งาม
มันหลายคน
พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้น้องไข่หมูในเด้อค่ะ แล้ววันนี้ไอ้เอาใจซอยอั่นเอาใจซอยน้ำกันได้ว่าปีหน้าน้องสิมาประจำบอหัวหน้ากำลังทาบทามกำลังคุยกันนะคะ แต่น้องยังไม่ว่าอะไรเด้อ พี่น้องคันอยากให้น้องไข่มุกมาเป็นนางเอกวงใจเกินร้อยคอมเมนต์มาแล้วค่ะ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์มาหลาย ๆ ที่ได้เป็นกำลังใจผลักดันให้น้องมานะคะ